โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ ไหมที่หอมใช้ก็คือจะเป็นสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีชมพูนะคะ วันนี้ก็จะใช้สามสีนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากสีอะไรก่อนดีทุกคนจะสวยนะ สีฟ้าก่อนแล้วกันนะคะ เราจะถักโซ่นะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง โซ่นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาพันแบบนี้เนาะ เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นจากทุกๆอย่างก็คือเนี่ยค่ะ เหมือนเดิมเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะคะ เราก็ได้โซ่ของเราแล้วนะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง โซ่นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเว้นนี่เนาะ หนึ่ง สอง นะคะ เว้นสองโซ่นะคะ เนี่ยเราจะมาทิ่มลงในหลักที่สามนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนสุดแถวเลยเนาะ คล้องไหมแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึง โซ่สุดท้ายนะคะ โซ่สุดท้ายตรงนี้เนาะ โซ่สุดท้ายตรงนี้ทั้งหมดเราจะถักเป็นสามหลักนะคะ อยู่ในช่องเดียวกันเนาะ ก็นี่ค่ะ หนึ่ง สอง ก็สามนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ถักปกติเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ กล้องคือไม่โฟกัสเลยนะทุกคน นี่ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ถักวนไปนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือหลักสุดท้ายเนาะ ก็ทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่ต้องเก็บหรือว่าไม่ต้องแบบ ทำแบบเหมือนข้างนี้นะคะ อันนี้เราก็สามารถตัดไหมไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาต่ออีกสีหนึ่งเนาะ ตรงนี้เราก็ ตัดไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ ต่อไปเราจะมาต่อสีกันนะคะ จะมาต่อเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูออกม่วงๆหน่อยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชมพูอะไรเนาะ ก็จะออกม่วงๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นปลายไหมที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่เราจะต่อไหมเนาะ แล้วก็มาทำโซ่ก่อนก็ได้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เราตัดไปใช่ไหมคะ แล้วก็กลับชิ้นงานนะคะ กลับแบบนี้เนาะ แล้วก็จับไหมข้างนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะทิ่มลงไปในโซ่ตรงนี้นะคะ เนี่ยทุกคน นี้นะคะ เราจะทิ่มลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะถัก แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะต่อไปอีกสีนึงนะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บไปได้ด้วยนะคะ แล้วขึ้นอีกโซ่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะลงไปในนี้ก่อนนะคะ นี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ จนมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถักนะคะ ได้ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดหลักเนาะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นะคะ พอเราถักมาได้ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็หลัก ยี่สิบเก้า นะคะ เอ่อ หลัก ยี่สิบเก้า เราจะถักสองหลักนะคะ สองอันลงไปในโซ่เดียวนะคะ เหลือในรูเดียวเนาะ อันนี้ค่ะ หลักที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ก็จะถักเป็นสองหลักนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสอะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ โซ่ที่ ยี่สิบเก้า เนาะ แล้วก็ สามสิบ นะคะ เอ่อ เนี่ยค่ะ หลักที่ สามสิบ เนาะ เราจะถักเป็นสามหลักในรูเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะคะ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า สอง นะคะ สามสิบ ก็คือสามหลักนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือโซ่ที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็มาถักสามหลักเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือสองหลักนะคะ อันนี้ก็คือจะสองหลักเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ข้างนี้นะคะ ให้มันเท่ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็จะให้ไอ้ตรงนี้มันจะพอเรามาพับนะคะ มันก็จะเป็นที่ปิดกระเป๋าของเรานะคะ ตรงนี้เนาะ ข้างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปก็คือถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหลักเดียวนะคะ ในทุกรูเลยเนาะ นะคะ ต่อไปก็คือถักแบบนี้นะคะ ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักถักปกติเลยเนาะ จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะทุกคนคะถักมาจนถึงตรงนี้นะเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะโซ่สุดท้ายเนาะ เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะตรงโซ่สุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะจะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้เรา ทำแบบนี้หนึ่งโซ่นะคะแล้วก็กลับด้านเนาะกลับชิ้นงานนะคะ กลับชิ้นงานปุ๊บให้เรา ถักขึ้นอีกหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ทิ่มลงไปในหลักเดิมนะคะ เนี่ยค่ะเราจะทำแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนจะได้แบบนี้นะคะเราก็จะถักแบบนี้นะคะจนมาถึงตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้สีชมพูของเราแถวที่สองนะคะเราจะถักทั้งหมดนะคะสามสิบหลักเนาะ สามสิบนะคะแล้วพอที่โซ่ที่สามสิบเอ็ดเราจะถักสองหลักนะคะลงในรูเดียวเนาะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ สามสิบเอ็ด สองนะคะแล้วก็สามสิบสอง สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะอันนี้ก็สามเนาะ สามนะคะจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็สามเหมือนกันค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะคะข้างๆตรงนี้ก็ถักสองหลักนะคะ หนึ่ง สองเนี่ยค่ะให้มันอยู่ ในรูเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามนี้นะคะสามรูตรงนี้เราจะถักรูละสามอันนะคะสามหลักเนาะแล้วก็ข้างๆสองอันนะคะแล้วก็จะถักสองนะคะ ต่อไปแล้วก็ถักปกตินะคะถักหลักเดียวเนาะ เนี่ยค่ะเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็จะถักนะคะให้มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ถักไปโซ่สุดท้ายเนาะหลักสุดท้ายนะคะแล้วก็ทิ่มแบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัดปลายไหมนะคะ ตัดไหมได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อสีม่วงกันต่อนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะทุกคนค่ะลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะมาต่อสีม่วงกันเนาะ แล้วก็มาทำสีม่วงต่อนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือทำโซ่ก่อนเนาะ นะคะแล้วก็จะมาทิ่มลงตรงนี้นะคะเหมือนเดิมเนาะ ขึ้นหนึ่งโซ่นะคะ อันนี้ไปยีไหมตรงนี้แล้วก็เก็บไปได้ด้วยนะคะนี่เก็บไปได้เลยเนาะ พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ถักไม่เดี๋ยวนะพันหัวเข็มแล้วก็ทิ่มลงไปในหลักเดิมนะคะที่เราต่อไหมเนาะ เนี่ยค่ะเราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักไป ถักเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มทิ่มลงแล้วก็ถักไปแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ทำวนไปนะคะทำไปเรื่อยๆเนาะจนมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเราถักสีม่วงของเรานะคะได้มาถึงตรงนี้นะคะได้ทั้งหมดสามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่เนาะเพราะสามสิบสี่นะคะตรงในหลักที่สามสิบห้าเราจะถักสองหลักในรูเดียวนะคะหนึ่ง สองอย่างนี้นะคะก็คือนับดูนะทุกคนค่ะนับจากตรงนี้นะเนี่ยค่ะสองสี่นะคะ หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่นะคะสามสี่ปุ๊บเราก็จะมาถักตรงนี้นะคะสองหลักเนาะในรูเดียวนะคะ อันนี้โซ่ที่สามสิบหกเราก็ถักสองหลักเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเราจะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะขึ้นสองโซ่นะคะนี่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะสองโซ่แบบนี้นะคะแล้วเราจะมาทิ่มลงในตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้เนาะ อันนี้เพื่อที่เราจะทำรูกระดุมนะคะไม่ใช่อะไรนะทุกคน นี่ค่ะให้มันตรงกับตรงกลางนะคะเราพับดูแบบนี้ก็ได้เนาะให้มันตรงตรงแบบว่าเออเราทำรูกระดุมแล้วมันจะตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็จะตรงเนี่ย ตรงนี้นะคะ ลงตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวนะ มันจะกว้างไปไหมทุกคนเอาแค่นี้ก็พอนะคะ นี่ค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะไอโซ่ตรงนี้เราก็ถักสองหลักนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะทุกคน มองเห็นไหมคะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนาะเนี่ยค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะถักปกติเลยเนาะ นี้นะคะ เนี่ยค่ะจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราถักมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รูสุดท้ายเนาะแล้วก็ เว้นหนึ่งโซ่นะคะแล้วก็กลับชิ้นงานนะทุกคน กลับชิ้นงานแล้วก็ขึ้นหนึ่งโซ่นะคะก็ ดึงไหมนิดนึงนะคะแล้วก็ถักลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถักไปเหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ แถวที่สองก็คือไม่ต้องลงสองหลักแล้วนะคะ ก็คือหลักเดียวเลยเนาะทุกรูนะคะ มีแค่ตรงนี้ที่เราทำรูกระดุมนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราลงสองหลักเนาะ เนี่ยค่ะ ในนี้นะคะ ให้เราลงสองหลักนะคะ หลักต่อไปก็คือ เนี่ยตรงนี้นะทุกคนเนี่ยข้างๆนี้นะคะ อย่าลืมนะ แบบนี้นะคะ ก็คือลงหลักเดียวเลยนะคะ ก็คือแค่อันเดียวเนาะ ก็ทิ่มลงไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกรูเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะทุกคนจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักให้มาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้เนาะ ถักหนึ่งอันแค่หนึ่งอันนะคะ หนึ่งหลักหมดเลยเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนจบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา ทำให้เป็นกระเป๋านะคะ แผ่นตรงนี้เราก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำให้เป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนคะ นี่เราก็จะมาพับครึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ลองพับดูนะคะ ว่าทุกคนอยากได้ให้แบบว่าที่ปิดกระเป๋าอะถึงประมาณไหนนะคะ ก็คือสำหรับผมก็คือประมาณนี้กำลังจะกำลังสวยนะ หรือทุกคนอยากได้แบบเออที่ปิดกระเป๋าให้มันสั้นลงนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยทำแบบนี้นะคะนะคะ ทุกคนคะ อันไหนจะสวยกว่ากันทุกคนว่า ประมาณไหนคะ ถ้าเราอยากได้ให้มันโตกระเป๋าสั้นลงที่ปิดเยอะขึ้นก็คือเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ผมว่าประมาณนี้น่าสวยสวยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาเนี่ยค่ะ เราจะมาเย็บตรงนี้นะคะ ข้างๆเนาะ ข้างๆแบบนี้นะคะ เราก็จะทำประมาณนี้ใช่ไหม ตรงนี้เราก็เอามาหมากไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาติดไว้แบบนี้เนาะ เพื่อที่ให้เรา จำได้นะคะ ทุกคนคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น แล้วก็มาทิ่ม ทิ่มลงไปทั้งสองด้านนะคะ สองข้างเลยเนาะเนี่ยค่ะ ทิ่มแบบนี้นะคะ ทิ่มลงไปให้มันได้สองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหม เนี่ยค่ะ ควักไหมแบบนี้นะคะ นี่นะทุกคน ทิ่มลงไปให้ได้สองด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหม นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ก็เย็บแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเรามาถึงตรงนี้เราก็ตัดไหม เราก็มาเย็บตรงนี้ต่อนะคะ โอเค ข้างนี้เราก็ตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ นี่เนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเราก็มาเย็บข้างนี้ต่อค่ะ นี่นะคะ ทิ่มลงไปตรงนี้เลยเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ กระเป๋าของเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่เราก็ปิดตรงนี้นะคะ เราก็จะมาติดกระดุมกันนะคะ กระดุมก็คือแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะว่าชอบแบบไหนก็ติดได้เลยนะคะ ลูกปัดแบบใสๆเนาะเนี่ยค่ะ จะติดตรงนี้นะคะ จะมาเย็บติดตรงนี้นะทุกคน อันนี้ไหมที่เย็บกระดุมนะคะหอมจะฉีกเอาไหมตรงนี้เนาะให้มันเป็นสีเดียวกันกับกระเป๋านะคะ นี่ค่ะเราจะมาสอดไหมนะทุกคน นี่นะคะแล้วก็จะมาเย็บแบบนี้เนาะ เป็นกระดุมนะคะ แล้วก็เย็บลงไป ตรงนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้กระเป๋าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวน่ารักมากนะ ลองไปทำดูนะคะ แบบง่ายๆเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีกระดุมแล้วก็สามารถใส่เหรียญใส่หูฟังได้นะทุกคนเนี่ยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ติดกระดุมได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไม่สูงค่าในค่ะเนาะก็เนาะก็คลิปในนะคะเนาะพักเกก็อย่าไปลืมกดติดตามนะคะเนาะก็กดติดตามใบปันนะคะเนาะมีสั่งก็จะมาสอนปันแท่งนะคะกูก็ค่ะเดี๋ยวมาหลัดในปันแท่งนะคะเนาะ อย่าลืมติดตามหอมด้วยนะคะ ทุกคนคะถ้าชอบคลิปนี้เนาะก็คือลองไปถักดูนะคะกระเป๋าที่แบบลายถักง่ายๆนะคะ แล้วก็ไล่สีนะคะ ทุกคนชอบสีอะไรก็คือลองไปทำดูนะคะ ก็จะได้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำใบใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวจะลองใส่หูฟังดูนะว่ามันใส่ได้ไหม เฮ้ยทุกคนมันใส่ได้นี่พอดีเลยนะคะ ก็ อืมเล็กไปนิดนึงนะทุกคน ถ้าทุกคนจะใส่หูฟังก็ถักให้ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือสำหรับใส่เรียนหรือว่าเป็นพวงกุญแจได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวลองใส่นะคะ อย่างยี่สิบนี่ ใส่เข้าไปได้นะ นี่นะคะ นี่แบงค์ยี่สิบใส่ได้นะ ทุกคนใส่ตังได้นะคะ นี่ ใครที่อยากเอาไปทำเป็นพวงกุญแจหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าไปเป็นตุ๊กตาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแขวนคู่กับตุ๊กตานะคะ ที่แขวนกระเป๋าอะไรเงี้ยน่ารักนะทุกคนคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ